เพิ่มแต่ไม่ได้เพิ่มเหมือนกับเพิ่มแบบที่เราเพิ่ม โดยทั่วไปบางคนเข้าใจอย่างนั้น นะ ถ้ามีถังมีอะไรใส่เนี่ยก็ เรียกว่าเข้าใจเป็นรูปธรรมแต่เราต้องเข้าใจเป็นนามธรรม นะเข้าใจเป็นนามธรรม คำว่าเพิ่มเนี่ยมันเหมือนกับ มันลดนะถ้าเรารู้สึกเพิ่มเหมือนกับแบบทางโลกเหมือนกับตัวตนมันหนาขึ้นนะ ตัวตนเราจะหนาขึ้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่า ตัวตนมันไม่หนาขึ้นเนี่ย มันจะดี นะมันจะดี พอเรากระทบแล้วเราจะรู้เลยว่าอ๋อตัวตนมันไม่หนามันเลยกระทบรู้สึกว่าธรรมดาธรรมดา นะมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าตัวตนมันเยอะขึ้นเนี่ยกระทบหน่อยมันกระเทือนไปหมดเลย นะมันกระเทือนไปหมด อันนี้คือ เราจัดระเบียบนะกายวาจาใจหรือกายอยู่ที่กายอยู่ที่เวทนาอยู่ที่จิตแล้ว อยู่ที่สภาพธรรม นะอยู่ที่สภาพธรรมทั้งธรรมทั้งที่เป็นอายตนะเรากำหนดเห็น ได้ยินดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัส หรือแม้แต่ธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เรากำหนดก็อยู่ในกรอบ สรุปสั้นๆอยู่แค่ สิ่งที่เป็นรูปธรรมกับสิ่งที่เป็นนามธรรมสรุปให้เป็นหนึ่งก็เรียกว่าก็คือสภาพธรรมนั่นเอง นะสภาพธรรมหรือบางคนเรียกว่าสภาวะธรรม ภาวะคือความมีความเป็นก็คือเป็นเรื่องของเหตุของปัจจัยไม่ใช่เรื่องของเราสักหน่อย นะแต่พอเราได้มามีมาเราก็ยึดว่า นี่มันใช่ของเราเนี่ย นะนี่เป็นของเรา จริงๆเราโกงธรรมชาตินั่นนะ เราโกงธรรมชาติบางคนก็บอกว่าเนี่ยเพราะฉันทำบุญมานะฉันถึงได้ตรงนี้ นะแต่ถ้าฉันไม่มีบุญฉันก็ไม่ได้อัตภาพนี้ ก็ถูกแต่ถูกไม่หมดนะถ้าอยากจะออกนี่ต้องมองบุญให้เป็นบุญ นะมองดีให้เป็นดี อย่ามองดี แบบยึดนะ เหมือนกับเคยพูด ที่วัดพระทันตาบ่อยๆว่าเวลาทำดีเนี่ย ให้ดีจริงๆนะเรียกว่าทำดีให้ถูกดี ทำดี ให้พอดี นะ ทำดี อย่าติดดีนะเขาเรียกว่าบางคนเมาดีหลงดียึดดี เอาไปเอามาก็อวดดีว่าตัวเองมีดีเยอะกว่าเขา นะเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นแบบนั้นยังดีไม่แท้ดีไม่จริง นะถึงบอกว่าดีก็คือดีไม่ได้คนนั้นคนนี้ จะบอกหรือไม่บอกนะดีอยู่ในตัว นะทำดีให้ถูกนะให้ถูกดี ทำดีให้ถึงดีนะทำดีให้พอดีแล้วได้ดีทุกคน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ทำให้ต่อเนื่องเนี่ย ถึงดีถึงดีแท้ แล้วให้มันพอดี นะพอดีก็คือการ รู้จัก ปรับแต่งอินทรีย์บางครั้งเนี่ย เราอาจจะเกินบ้างขาดบ้างคือตึงบ้างหย่อนบ้าง การที่จะปรับการที่จะแต่งอินทรีย์เนี่ยบางครั้ง โยคีหรือโยคาวจรเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ตัวฉะนั้นการได้ฟังเทศน์ฟังธรรมการได้ส่งสอบอารมณ์ มีกัลยาณมิตรที่คอยให้คำแนะนำมันก็จะคลายในบางจุดนะทำให้ปรับ เกลี่ยสิ่งที่มันเกินหรือปรับเพิ่มในสิ่งที่มันขาด ให้มันเข้ากันได้และลงตัว นะก็จะกลายไปเป็นพลังกลายไปเป็นอินทรีย์ นะกลายไปเป็นกำลัง ห้าอย่าง กลายไปเป็นอินทรีย์ห้าอย่างคือศรัทธาก็มีกำลังเพิ่มขึ้น ศรัทธาวิริยะก็มีกำลังเพิ่ม สติก็มีกำลังเพิ่มสมาธิก็มีกำลังเพิ่มปัญญาก็เพิ่ม พอเพิ่มแล้วเนี่ย พอรวมกันได้ก็ถึงความเป็นใหญ่ ใหญ่ในเรื่องของศรัทธาแล้ว ศรัทธาเป็นใหญ่ นะวิริยะเป็นใหญ่ สติเป็นใหญ่สมาธิเป็นใหญ่ปัญญาเป็นใหญ่ นะ พอเป็นในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยแทนที่จะกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ก็กลายเป็นหนึ่ง นะทำให้กำลังนั้นมันมาก นะมันมากขึ้น ถ้ามันกระจายอยู่มันไม่มากเท่าไหร่ แต่พอมันมารวมอยู่มันก็จะทำให้เกิดพลัง ในการ ขับเคลื่อนไปสู่ จุดมุ่งหมาย ที่เราตั้งไว้ นะเราตั้งไว้ยังไง เราไม่ได้กังวลถึงจุดมุ่งหมายแต่ว่า ถ้าเราทำถูกแล้วเนี่ยมันก็ไปได้ นะไปได้ฉะนั้นบางคนก็จะกังวลว่าเอ๊ะ เมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะ บรรลุอะไรต่างๆโยคาวจรบางคน หรือโยคีบางคนเนี่ย ชอบถามตัวเองอยู่บ่อยๆนะโดยเฉพาะบางครั้งเวลาที่เราท้อแท้เนี่ย เวลาที่เราท้อแท้ สังเกตดีๆนะ แต่ถ้าเวลาที่เราดีๆเนี่ยไม่เป็นไรหรอก นะเวลาที่เราอ่อนแอลงเนี่ยโอ้โห มาแล้วเจ้าพระคุณเอ้ย หลายเรื่องหลายราวเหลือเกิน นะถ้าเป็นสภาพร่างกายเราเนี่ยเวลาที่เราสุขภาพไม่ค่อยดีร่างกายอ่อนแอเนี่ย สังเกตไหมเดี๋ยวก็ไอเดี๋ยวก็จามเดี๋ยวปวดหัวตัวร้อน เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ไข้ แต่เวลาใดที่ ร่างกายเราแข็งแรงภูมิต้านทานเราดีเนี่ย จะร้อนจะหนาวจะกระทบโน่นกระทบนี่ ไม่เป็น นะไม่เป็นง่ายๆจิตใจของเราก็เหมือนกันเวลาที่เราอ่อนแอเนี่ย มันมักจะมี โรคแทรก นะมันมักจะมีโรคแทรก มีนั่นมีนี่ผุดขึ้นมามีนั่นมีนี่โผล่ขึ้นมา ทำให้เราออกนอกไปเรื่อยเคว้ไปเรื่อย นะ บางครั้งก็ต้องการนั่นบางครั้งก็ต้องการนี่ บางครั้งสิ่งที่เข้ามาหาเราในช่วงที่เราอ่อนแอเนี่ย ถ้าเป็นกัลยาณมิตรก็ดีไป แต่ถ้าสิ่งนั้นไม่เป็นกัลยาณมิตรนี่แย่เลย นะมันเป็นอย่างนั้น แล้วสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีต่างๆมันก็ชอบมาในช่วงที่เราอ่อนแอนี่แหละ นะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยกำหนดนะกำหนดกำหนด นะกำหนดอารมณ์ต่างๆที่มันโผล่มาตอนนั้นน่ะ มันท้อมันเบื่อมันเซ็ง มันไม่อยากจะกำหนด นะสิ่งเหล่านี้มันโผล่มาหรือบางครั้งมันคิดหาเหตุหาผลที่จะ ออกจากกรรมฐาน นะบางครั้งคิดหาทางออกไม่ได้คิดมาเอ๊ะเราเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นโรคนั้นโรคนี้ไหมบางครั้ง มันคิดไปคิดมาเป็นจริงๆบางครั้งเป็นอุปทานขึ้นมาเพื่อที่จะ หาทางออกไปมันก็แปลกดีเหมือนกัน นะตรงนี้พอคิดไปคิดมาเอ้าป่วยจริงๆเนี่ย พอคลายตรงนี้ได้โอ้ยมันไม่ป่วยแล้ว เนี่ยมันสุดยอดนะบอกไว้ก่อน มันสุดยอดเลยล่ะเรื่องกิเลสเนี่ยเรื่องตัวตนเนี่ย นะไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายหรอก ทำลายตัวตนเนี่ยยากนะเพราะเรา ยึดมาหลายภพหลายชาติเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดพอกพูนสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอด พอมาเจอพระพุทธศาสนาได้มีโอกาสปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานพอเริ่มรู้ว่านี่เป็น นี่ตัวฉันนะนี่ของฉันนะเริ่มรู้ว่าเอ้ยความเข้าใจอย่างนี้ไม่ถูกนะ เรากำลังขัดแย้งหรือกล่าวตู่ความเป็นจริง นะความเป็นจริงไม่ใช่นะอะไรต่างๆเราเริ่มรู้พอเริ่มรู้ก็เริ่มอยากจะออก พอเริ่มอยากจะออกความที่เคยสั่งสมมาไม่รู้เท่าไหร่ มันก็ยังเข้าแบบ เดิมๆอยู่นะเหมือนที่เกิดในตอนต้นว่ามันคุ้นเคยยังไงมันก็ไปอย่างนั้น ฉะนั้นถ้าเราแยบคายมันก็จะค่อยๆดีขึ้น นะ ต้องโยนิโสมนสิการนะต้องมีสติต้องมีปัญญาแล้วแยบคายกับรูปกับนามกับอารมณ์กับสภาวะเหล่านี้ครูบาอาจารย์สอนให้เรากำหนด นั่นแหละสภาพเหล่านี้เราจะหลุดได้ นะจะหลุดได้จะรอดได้ แต่ถ้า เราไม่ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน หลุดยากรอดยาก นะคำว่าหลุดยากรอดยากเนี่ย ก็อาจจะไปจมอยู่ กับอารมณ์แบบสมถะนะไม่เห็นอนิจจังไม่เห็นทุกขังอนัตตาหรือพัฒนา ในระบบฌานก็อาจจะขึ้นไปโน้นถึงอรูปฌานก็ได้ นะไปอยู่ที่พรหมโลกไปอยู่ในชั้นอรูปพรหมก็แล้วแต่เหตุปัจจัย นะกว่าจะจุติหรือเคลื่อนมาเนี่ยก็นานนะ พอมามีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย อุปนิสัยต่างๆก็จะติดมาแบบนั้น พอมาทำวิปัสสนากรรมฐานมันก็ขัดแย้งกันอีกแล้ว นะโอ้ยมันยากนะมันไม่ได้ง่ายเลย นะ อย่างภาษาวกหรือสาวิกา ต่างๆถ้าเราดูย้อนหลังไปในอดีตชาติของท่านเหล่านั้นเนี่ยนับชาติไม่ถ้วนนะที่บำเพ็ญมา สร้างบารมีมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งล้มลุกคลุกคลาน กว่าจะถึงฝั่งคือพระนิพพานเนี่ย ไม่ได้ง่ายเลย นะไม่ได้ง่ายเลย มันไม่ได้ง่ายนะดูอย่าง ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูอย่างนางปตาจาราเห็นไหม ต้องเจอทุกข์หนักๆนะเจอทุกข์หนักๆถึงได้เห็นธรรม นะเจอทุกข์หนัก ความรักระหว่างหญิงชายความรักระหว่างแม่ลูกความรักระหว่างพ่อแม่ ความรัก ระหว่างทรัพย์สมบัติ โอ้โหมันประเดประดังเข้ามา สุดท้าย สติแตกนะ เขาเรียกว่าถึงขนาดลงทุนด้วยชีวิต นะถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเป็นบ้าเป็นบอไปเลย ผ้าผ่อนท่อนสบายไม่ต้องสนใจมันแล้วร้องไห้บ้างหัวเราะบ้าง นะจนมาเจอกัลยาณมิตรอย่างพระพุทธเจ้า นะจริงๆถ้าไม่เคยช่วยเหลือกันมานะ ถึงแม้จะพูดถึงแม้จะตรัสอย่างนั้นนางก็คงไม่ได้สติ นะฉะนั้นพอสร้างบารมีมาถึงแล้วพอได้สติเกิดความละอายเทศในฟังอ้าว ได้ดวงตาเห็นธรรม เนี่ยมันเหมือนกับว่าบางครั้งเรา ถ้าเราคิด แบบตื้นๆเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าที่มามันเป็นยังไง นะแต่จริงๆท่านเหล่านั้นกว่าจะบรรลุธรรมเนี่ย ท่านสร้างบารมีมามากมาย ฉะนั้นพวกเรามีโอกาส มานั่งมาเดินมาปฏิบัติอยู่ตรงนี้เนี่ย บุญบารมีก็มีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าจะเพิ่มหรือลดก็อยู่ที่ตัวเราเอง นะอย่างน้อยที่สุดถึงแม้เราไม่ได้บรรลุเหตุปัจจัยในส่วนนี้ก็เสริมบุญบารมีเรา นะสร้างบุญสร้างบารมีเราพยายามทำให้ยิ่งนะพยายามทำให้ยิ่งขึ้น นะทำให้ยิ่งยิ่งขึ้น อย่าไป คิดโน่นคิดนี่มากมายนักนะ บางครั้งเหตุผล ที่เราให้กับตัวเองนะบางครั้งมันก็แบบเดิมๆอะไรมันก็เวียนไปเวียนมานะเราให้เหตุผลกับตัวเองบางครั้งมันก็วนมาสะดุดอยู่ที่ตัวตนนี่แหละ นะดูดีๆนะไม่ต้องเชื่ออาตมาหรอกนะไม่ต้องเชื่อผมดูดีๆนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงไหม นะบางคนปฏิบัติมาหลายที่ปฏิบัติมาหลายแห่ง บางครั้งมันก็มายุติที่ตัวเรานี่แหละ นะมันก็มายุติที่นี่ บางครั้งมันตีไม่แตกมันไม่รู้จักตัวเจ้าของที่แท้จริง มันไปหลงอยู่เรื่อย นะดังนั้นตรงนี้นี่ สำคัญ ต้องพยายามภาคเพียร เวลาเราท้อให้นึกถึงพระพุทธเจ้าของเราเห็นไหม กว่าพระองค์จะบำเพ็ญบารมีมา บำเพ็ญบารมีมาตั้ง4อสงไขยกับอีกแสนกัปอันนี้แค่ตั้งความปรารถนานะ ส่วนที่ยังไม่ได้ตั้งความปรารถนาบำเพ็ญมาเยอะแยะนับไม่ถ้วน ยังใช้เวลามากมาย หรือสาวกแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ย บำเพ็ญมาไม่รู้เท่าไหร่ บางครั้งเราท้อขึ้นมาบางครั้ง เรานึกถึงท่านเหล่านั้น ที่ยากลำบากมาหลายภพหลายชาติเกิดเป็นโน่นเป็นนี่ก็ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมท้อพยายามมุ่งมั่นจนเดินมาถึง สุด ปลายทาง นะเดินมาถึงที่สุด จบพรหมจรรย์ นะหมดกิเลส วิมุตติหลุดพ้นถึงพระนิพพาน นะอันนั้น ตอนนี้เราอยู่ในศาลาที่เรียกว่าชำระจิตเราก็พยายาม นะชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใส พยายามเชื่อฟังคำแนะนำสั่งสอนของครูบาอาจารย์แล้วก็ทำตาม นะพอเราทำตามแล้วมันก็จะค่อยๆได้ผลขึ้น บางครั้งมันอาจจะไม่ถูกใจเราหรอกนะบางครั้งก็เหมือนกับเป็นยาขม นะแต่พอนานเข้าแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้ครูบาอาจารย์นี่มีบุญคุณ บางครั้งต้องมาเสียเวลามานั่งเทศนั่งสอนมาให้คำแนะนำ บอกแล้วบอกอีก ปากเปียกปากแฉะนะ แนะนำเราตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่เข้าใจ แต่พอถึงณจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าโอ้ ท่านปรารถนาดีต่อเรา นะถ้าผู้ที่ ไม่มีใจจริงๆเนี่ย ลำบากนะไม่มีจิตวิญญาณของครูนะไม่มีจิตวิญญาณของวิปัสสนาจารย์จริงๆเนี่ยลำบาก นะเพราะ มันยาก